มาแล้วครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนพลัดถิ่นหากินหลังคันนะครับ ก็ วันนี้มาที่สวนเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าออกไปแม่น้ำ ไปแล้วลมมันแรงนะครับ ลมพัดแรงมาก เหมือนกับว่าปลาน่าจะไม่ค่อยกินก็เลยกลับมานะครับ มาดูที่นานะครับ ก็วันนี้เลยใช้ไอ้ คันไม้ไผ่นะครับ มาตกไอ้ในคลองตรงนี้ดูนะครับ ว่าจะมีตัวปลา พอได้กินหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมาลองติดตามรับชมนะครับ ก็เหยื่อวันนี้ก็จะเป็นลูกกุ้งนะครับแล้วก็ ที่ซื้อมาเสริมก็จะเป็นพวกไส้เดือนนะครับ เดี๋ยวมารอติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวมาลองตกที่สวนดูก่อนนะครับ หมายนี้ก็เคี่ยวเหมือนกันนะครับ ตกไม่ค่อยจะได้ เป็นหนึ่งหลังแล้วนะครับ ลงไปสองแล้วนะครับ ลมแรงมากนะครับ ลมเย็นนะครับ วันสองวันก่อนฝนปล่อยๆมานะครับ วันนี้ไม่มีฝนแต่ลมแรงนะ อากาศเย็น มารอติดตามชมดูนะครับ ว่าปลาจะกินหรือเปล่านะครับอากาศเย็นๆแบบนี้นะครับ ฝั่งโน้นก็ไถนาใหม่แล้วนะครับ เตรียมจะหว่านข้าวอีกครั้ง วันนี้มาใช้คันไม้ไผ่นะครับ ลมแรงนะครับ ปลาจะไม่กินนะอากาศมันเย็น ช่วงรอปลากินนะครับ เดี๋ยวเราหาดูหน่อไม้ก่อน ไม่ได้เข้ามานานครับ เริ่มแล้งแล้วนะครับ อันนี้เป็นนาชาวบ้านนะครับ เริ่มไถแล้วนะครับ เดี๋ยวคงจะหว่านข้าวอีกรอบนึง ไม่รู้จะมีหน่อไม้หรือเปล่านะครับ เข้าหน้าแล้งแล้วนะครับฝนไม่ตก ช่วงฤดูฝนจะออกเยอะนะ เก็บกินไม่ทันนะครับ เสียวงูอยู่นะครับ หน่อไม้ไม่ได้เลยนะครับ ใส่ไม่หมานตอนนี้ ปลากินเบ็ดปลากินเบ็ดครับ อ้าว มาแล้วครับ ปลาเล็กครับ อืมไปปิ้งนะครับเนี่ยกินกับน้ำพริก ปิ้งกินกับน้ำพริก เออ ปลาหมอครับ กินลึกซะด้วย หมอใหญ่ครับหมอใหญ่ โอ้ยตัวใหญ่ กินนิ่งเลย ครับ ตัวใหญ่ครับ ฮึบฮึบฮึบอุ้ยเอ้ย ตกตก ปลาฉลาด ปลาตองปลาตอง เดี๋ยวรอหลัง ปีใหม่นะครับ หลังหยุด เทศกาลปีใหม่ เดี๋ยวจะมาลองปักเบ็ดในคลองนี้ดูนะ ดูว่าจะมีปลาหรือเปล่า แต่ปลามันมีแล้วนะครับแต่มันจะกินหรือเปล่านะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ อันนี้เป็นที่สวนของพี่ชายนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ จะหาเวลามาตั้งเต็นท์สักคืนหนึ่งนะครับ ร่มรื่นมาก ครับเดี๋ยวจะหาออกไปเคาะปลากดก่อนนะครับ เปลี่ยนแผนครับ เดี๋ยวเรามาเคาะปลากดดูก่อนนะครับ ไม่ได้เคาะนานแล้วนะครับ ปุ๊บโอ้ นี่ไวกว่า มีตัวอยู่นะครับเนี่ย ไปแล้วครับ มีดึงอยู่นะครับ สักครู่นะครับปรับเหยื่อแป๊บนะครับ มีดึงนะครับ มีดึงอยู่นะครับแต่ไม่ติดนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับการตกปลาวันหยุดนะครับ ก็มาลองปรากฏดูแถวๆตามลำคลองตรงนี้ดูแล้วนะครับ ไม่กินนะครับ น่าจะไอ้น้ำมันลงด้วยนะครับ น้ำมันลดลงเยอะเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างอากาศน่าจะหนาวด้วยนะครับปลาไม่กินนะครับ ก็เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามและก็การรับชมนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับสำหรับคนพลัดถิ่นหากินหลังคันนะครับ สำหรับวันอาทิตย์นี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับ ครับก็ ปลาที่ได้นะครับ ก็จะมีปลาหมอนะครับ ปลาหมอสามตัวนะครับ ก็ไซส์ไซส์ใหญ่อยู่นะครับ ก็น่าจะพอปิ้งได้นะครับปลากดตัวหนึ่งนะครับ แต่ปูสองตัว เดี๋ยวไปเผากินนะครับ ครับผมบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ